ครับก็ขอสวัสดี พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆ ชาว ปลูกยูคาลิปตัสนะชาวสวนยูคา ครับเราก็จะมาพูดคุยกันเรื่อง การประกอบอาชีพเกษตร การปลูกยูคาเช่นเดิม นะครับ ช่วงนี้ก็ ใกล้จะ เข้าสู่ฤดูหนาว ก็คือจะเข้าสู่เดือนตุลาในอีกไม่กี่วันข้างหน้า พอออกพรรษาแล้วก็ จะเข้าหนาวแล้วคราวนี้ ครับในอดีต ที่ผ่านมานะครับผม ชาวสวนยูคาหรือว่าอาชีพประกอบอาชีพ เกี่ยวกับยูคาลิปตัสนะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้า ผู้รับเหมา หรือว่าตัวเกษตรกรปลูกยูคาเอง ไม่มีการ เรียกร้อง สิทธิประโยชน์ ใดๆจากภาครัฐ ทุกท่าน ส่วนพืชตัวอื่นนะ เท่าที่ สังเกตดูเท่าที่รู้ ไม่ว่าข้าวมัน อ้อยปาล์ม แม้กระทั่งผลไม้ ลำไยทุเรียนอย่างเงี้ย ทุกท่าน เขาก็สามารถที่จะเรียกร้อง ให้รัฐบาลช่วยเหลือในยามที่ มันเกิดวิกฤต ไม่ค่อยจะสู้ดีกับ พืชผลการเกษตร นะครับ ขนาดทุเรียนโลละ100 กว่า200พอถึงเวลาก็ยัง มีการเรียกร้องนู่นเรียกร้องนี่นะครับ ชาวสวนยูคาเนี่ยไม่เคยเรียกร้องอะไรเลย จะถูกจะแพงน้ำท่วมไฟไหม้ก็เฉย ทุกท่าน ผมก็อยากจะวิงวอนให้กับ ภาครัฐหรือว่ารัฐบาล ชุดปัจจุบันป้ายแดงนะครับ ก็ได้หันมามองชาวสวนยูคาบ้าง สักนิดหน่อยก็ยังดีนะครับ อย่าให้เป็นลูกเมียน้อยนานนัก นะครับผม ชาวสวนยูคานี่ก็ไม่พูดนะ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่พูดไม่ปากไม่ติง ไม่เหมือน ชาวนาชาวสวนมันสำปะหลังไม่เหมือนพืชอย่างอื่น อันนั้นนิดๆหน่อยๆ ก็เริ่ม ที่จะมีปากมีเสียงแล้วเรียกร้องนู่นเรียกร้องนี่ นะครับ อยากให้ช่วยเหลือแบบไหน นะครับ นโยบายที่ท่านกำลังจะทำอยู่เนี่ย พักหนี้เกษตรกร ธกส.เนี่ยนะ ทั้งดอกทั้งต้น3 ปีเนี่ย ท่านก็เอา โครงการของ ที่จะพักหนี้ มาช่วยเหลือชาวสวนยูคาบ้างนะครับชาวสวนยูคาก็เป็นคนไทย เป็นผู้ เสียภาษีเหมือนกัน นะครับ ก็อยากให้หันมามองด้วย เขาก็ไม่ได้ขออะไรมากชาวสวนยูคาเนี่ยเท่าที่สังเกตดู ที่เราทำกันอยู่เนี่ยโดยเฉพาะคนปลูก ก็มีต้นทุน ปัจจัยการผลิต แล้วก็พื้นที่เพาะปลูกแค่นั้นเอง นะครับสองอย่าง เท่าที่หลักๆนะ สองอย่างครับ ขณะที่พักหนี้เขาก็จะได้ทำรายได้จากยูคาเขาเนี่ย เอาไปใช้หนี้ ทั้งต้นทั้งดอกภายใน3 ปีข้างหน้า พอดีตัดยูคา3 ปีพอดีเลย เข้าล็อกเลย นะ วิงวอนรัฐบาล นั่นนายกเศรษฐา ก็ พูดผ่านสื่อตรงนี้แล้วครับก็มีอาการแบบ น้อยอกน้อยใจนิดๆหน่อยๆนะถ้าไม่พูดเลยท่านก็ไม่รู้ นะชาวสวนยูคาก็ต้องพูดบ้างเป็นเรื่องธรรมดา นะท่านจะช่วยหรือไม่ช่วยก็อีกรูปแบบหนึ่ง ที่ดินก็ ที่เพาะปลูกก็เอาหนุนแล้ว บนเขาหนุน เอาไว้ทำไมที่รกร้างว่างเปล่านะครับ ให้ชาวบ้านขึ้นไป ทำมาหากิน ไม่ต้องไปถือกรรมสิทธิ์เอาแค่ ทำกิน เป็นชุดๆชุดๆไปนี่ ก็ถือว่าดีแล้วได้ปลดหนี้ปลดสิน พอหนี้ไม่มีชาวบ้านก็สบายแล้ว นะ วอนรัฐบาลทุกท่าน ช่วยๆกันเราชาวสวนยูคา นะครับ ที่ทหาร ที่ เอกชนนายทุน ให้รัฐบาลช่วยอะไรก็ว่าไปทุกท่าน ช่วยๆกันกระซิบ บอกรัฐบาล ช่วยกันทุกคนชาวสวนยูคาเพราะเราก็ไม่เคยเรียกร้องอะไรนะครับ ถามว่าไม่มีภาครัฐช่วยเหลือทำได้ไหมก็ได้แต่มันไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย บางคนก็ไม่สามารถที่จะปลดหนี้ปลดสินได้ นะครับ เพราะอะไรเพราะพื้นที่เพาะปลูกมันน้อย อยากจะทำแต่มันไปต่อไม่ได้ เพราะว่ามันติดตรงที่ ทุนทรัพย์ ทุกท่าน นะครับ ยังไงเราก็ต้องมีปากมีเสียงบ้างละ ก็ขอให้รัฐบาลได้หันมามองนิดนึงนะครับ ไฟไหม้เราก็ไม่ได้น้ำท่วมเราก็ไม่ได้ ราคาตกเราก็ไม่ได้ สร้างรายได้ให้กับประเทศไม่ใช่น้อยนะครับ ไม้ยูคาลิปตัส สร้างทั้งโรงงาน สร้างทั้ง ส่งออก นะครับ นำเงินภาษี นำรายได้เข้าประเทศ ตอนนี้ยิ่งกำลัง โลกกำลังต้องการพลังงาน ไม่ว่าจะด้านอุตสาหกรรมเช่นกัน ส่งออกทั้งไม้ ชิปส่งออกทั้ง เอาไป ทำอุตสาหกรรมการก่อสร้างก็มี ส่งออกลาวเพื่อนบ้านลาวเขมรจีนนู่น นะครับ อยากจะให้รัฐบาลช่วยอยู่ ที่ผ่านมาก็ไม่เคยไปปิดถนน ไม่เคยไป เทไม้ยูคาขวางถนนไม่เคยเดินประท้วง ชาวสวนยูคา เป็นอาชีพที่ดีมาก ไม่สร้างปัญหาให้กับประเทศชาติ ไม่เหมือนอาชีพอื่น นะครับอาชีพอื่นนี่นิดๆหน่อยๆเขาออกมาเรียกร้องสิทธิ นะตามที่ข่าวที่เราเห็นทุกท่าน ยังไงก็ อย่าลืมกระซิบรัฐบาลช่วยกันเด้อทุกท่าน ผมก็ เกษตรกรตัวเล็กๆก็ได้แค่พูดได้แค่นี้แหละ ทุกท่าน ถ้ามันหลายๆเสียงรวมกันมันก็จะ กลายเป็น เสียงที่ยิ่งใหญ่ คับฟ้าคับแผ่นดิน นะครับ ถ้าเราไม่พูดเลยมันก็รัฐบาลเขาก็ไม่รู้ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่รู้ ว่าเราต้องการอะไรนะครับ เวลาอบรมก็อบรมแต่พืชชนิดอื่น ไม่อบรมยูคาลิปตัสสักที นะ เดี๋ยวก็แจกนู่นเดี๋ยวก็แจกนี่ พัน มัน พันอ้อยพันอะไรก็ว่าไป พันยูคาไม่เคยแจกสักที นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับผม คลิปนี้ช่วยกันช่วยกันนะครับผมขอบคุณครับ